ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ นะคะที่เข้ามาก็มาเล่นเกม Free Fire มากกันนั่นเองนะคะ โอเคนะคะวันนี้นะคะพี่เปิ้ลนะคะก็จะมาลงโหมดทั่วไปนะคะเพราะว่าเลเวล นี้ก็นะคะน้องของพี่เปิ้ลนะคะ มันก็จะลงแรงไม่ได้นะคะต้องเลเวล12ก่อนนะถึงจะลงแรงได้นะทุกคน แต่วันนี้พี่เปิ้ลนะคะก็จะมาให้ขึ้นเลเวล10กันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำการ สุ่มทีมกันไปค่ะ เราจะสุ่มทีมนะคะว่าเราเนี่ยจะได้ไปเล่นกับใครนั่นเองนะคะ โอเคนะคะพร้อมกันแล้วนะคะเราไปกันเลยค่ะ กด ปกติพี่เปิ้ลนะคะจะไปเล่นคนเดียวแต่บางครั้งจะไปเล่นเป็นทีมนะคะแต่เล่นคนเดียวดีกว่านะคะ
And I'm going up. Wanna explode? Wanna sign me up? Yeah, I talk a lot, but I back it up. Don't get too
พี่เปิ้ลอยากขึ้นแรงอีโรอีกมากทุกคนแต่เล่นไม่เก่งนะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราเนี่ย จะเจอเพื่อน ชื่ออะไรกันมั่งนะคะในเกมนะคะ พี่เปิ้ลนะคะจะไม่เปิดไมค์คุยกับเขานะคะแต่เราจะมาดูชื่อกันนะคะ เน็ตมันค้างนิดนึงนะคะทุกคน
Wanna have fun?
โอเคตอนนี้ก็มาแล้วนะคะเรามากับเพื่อนชื่ออะไรนะ เรามากับเพื่อนชื่ออะไรนะทุกคน เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะขอโทษด้วย เรามาอยู่กับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคนะคะที่อยู่ในคลิปนี้ก็จะไปนะคะ
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
เพื่อนอยากพาลงที่แบบนั้นได้
I promise.
ทำไมเพื่อนไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขานะคะทุกคน มันจะเจอแต่บอทค่ะทุกคน พี่เมเปิ้ลไม่ชอบบอท พี่เมเปิ้ลชอบยิงบอททุกคน นี่นะคะก็มากับเจ้านกสีส้มทองนะคะ แต่เรานะคะก็จะต้องไปฟาร์มมันก่อน พี่เปิ้ลนะคะใส่หมวกเคมาด้วยค่ะ ถามว่าทำไมถึงพี่เปิ้ลซื้อได้ มันจ่ายแบบ เป็นเงินได้นะทุกคนมันก็เลยจะดีนะคะ มันดีมาก มันเหมือนหมวกเอสกับหมวกอาทุกคน พี่เปิ้ลนะคะก็จะมีการหาตัวไปฟาร์มกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังฟาร์มอยู่นะ เหมือนพี่เปิ้ลจะได้ยินเสียงรอยเท้านะทุกคน ใช่ ล้มหนึ่ง เอาดีกว่า จะไม่ปั๊มยา เอ้ย เจอคน มันยังไม่พร้อมบวกทุกคน ล้มอีกสอง
Double kill.
พร้อมหรือยังคะเนี่ย คราวนี้ได้ ปกติบอทเขาจะแบบไม่ค่อยฟาร์มมานะคะ ไม่ค่อยได้ฟาร์มเนี่ย แต่บอทช่วงท้ายๆวงสุดท้ายนั่นแหละเขาจะฟาร์มมาเยอะ มาก จนกระเป๋าพี่เปิ้ลเต็มนะคะ สุดยอดเลย ถามว่าทำไมถึงแบบ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ชื่อช่องของพี่เปิ้ลก็ชื่อว่าชื่อเมเปิ้ลเฉยๆนะทุกคน ตอนนี้กระเป๋าพี่เฮ้ยเจ้าบอท ล้มอีกเข้าหัวเข้าหัว
Triple kill.
เข้าหัวนะเข้าหัวนะ เมื่อกี้เข้าหัวเลย เดี๋ยวเราก็จะทำการ เราจะขับรถ เราจะเล่นสองปืนนี้ไปตรงท้ายวงด้วยนะ แต่เรานะคะก็จะขับไปหาเพื่อนกัน แล้วทุกคน ก็จะขับข้ามสะพานแม่น้ำโขงเลยนะคะเฮ้ไม่ใช่ มันจะใช่สะพานแม่น้ำโขงที่ไหนนะทุกคน ดูเสียงรถโคตรแรง เสียงรถเวลาขับรถ ใน Free Fire กับ Free Fire Max อ่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน ทุกคนช่วยดูตอนนี้พี่เปิ้ลด้วยพี่เปิ้ลขับเร็วๆ เน็ตพี่เปิ้ลมันไม่ดีแบบเลยไม่ได้ถ่าย
ไปตรงนั้น
แล้วเราก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะเพราะว่าเน็ตเราไม่ดีเวลาไปลงคลิปค่ะทุกคน
ของอยู่นี่
จะซองโคเหรอ เดี๋ยวเรานะคะก็จะขับรถทำการไปรับเพื่อนกันเลยนะคะทุกคน โอ้ แล้วก็จะไปฟาร์ม โอ้ยทุกคนเน็ตบั๊ก เน็ตบั๊กทุกคน เมื่อกี้เหมือนเน็ตจะเข้า900กระเป๋าพี่เปิ้ลมันจะเต็มแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่เปิ้ลนะคะก็จะทำการ อะไรวะ แล้วก็จะ ไปรับเพื่อนอีกคนนะคะชื่อว่า เราจะพาเพื่อนเบอร์หนึ่งนะคะไปฟาร์มกันเลยนะคะ ไปเพื่อนเบอร์หนึ่ง ไปฟาร์มกัน เจอตังค์ทุกคน เป็นไรอะเบอร์หนึ่ง พี่เปิ้ลนะคะจะปล่อยให้เพื่อนเก็บของไปนะคะและพี่เปิ้ลนะคะก็จะทำการไปฟาร์มในนี้นะคะ แต่ก่อนนะคะพี่เปิ้ลนะคะทำ YouTube เหมือนกันนะคะแต่แกทำเป็น YouTube พวกตอนนั้นนะคะพี่เปิ้ลนะคะไม่ได้ทำ YouTube เล่นเกมนะคะ พี่เปิ้ลนะคะก็ทำคลิปเปิดหน้าเอ้ยไม่ใช่ ทำคลิปพาฟาร์มเล่นๆเฉยๆนะทำคลิปเล่นๆพี่เปิ้ลไม่ได้ตัดคลิปนะทุกคนถ้าพี่เปิ้ลตัดก็ว่าแล้ว พี่เปิ้ลไม่ได้ตัดคลิปนะทุกคน อันเมื่อกี้ปกติพี่เปิ้ลนะคะใช้ Desert ยิงหัวคมๆเลยอะ ทุกคนเจอ เฮ้ย
Quadra kill.
ทุกคนดูนะพี่เปิ้ลนะคะเอาไปแล้วไปฟังนะ เฮ้ยทุกคนเห็นนะ น่าเห็นไหมเข้าหัว แล้วไงไม่เข้าหัวต่อ ไปก่อนนะ
Dominating.
ขอโทษนะคะที่แอค ก็ไม่ได้อยากแอคหรอกทุกคน แต่ชอบมีคนมาขำ เดี๋ยวพี่เปิ้ลนะคะ ก็จะขับรถไปรับเพื่อนเบอร์ไปไหนวะ
ไปตรงนั้น
ขับไปรับเพื่อน3คนนะคะ ก็จะไปเป็นรถจี๊ปนะคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะทำการขับไปหาเพื่อนทั้ง3คนนะคะ รู้สึกว่าจะไกลน่าดูนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดไปรถมอเตอร์ไซค์มันจะไม่ทันนะคะ
ไปตรงนั้น
แล้วพี่เปิ้ลนะคะก็จะทำการ ฆ่าศัตรูแป๊บ เดี๋ยววันนี้จะได้ไปหาเพื่อนแล้วเนี่ย
ไปตรงนั้น
ดูดิทุกคนเน็ตมันบั๊กอะ
Unstoppable!
เน็ตบั๊กทุกคนเน็ตบั๊กขอโทษ ทุกคนเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจอพ่อหนุ่มขับไปอีกแล้วไม่ใช่ฮะ
Rampage!
กว่าจะตายได้หมดเรานะคะก็จะทำการขับรถไปรับเพื่อนแล้วนะคะรู้สึกว่าต้องไปรับทีละคนนะคะเพราะว่าเพื่อนไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ ดูดิบางคนก็ตายทุกคนเนี่ยขับรถไปอีกแล้วเจอ เฮ้ยเน็ตบั๊ก เน็ตบั๊กทุกคน กว่าจะยิงล้ม มันตัดเลือดพี่เมเปิ้ลไปเลย
Killing spree!
เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะต้องทำการไปรับเพื่อนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่เปิ้ลนะคะก็จะตอนนี้เหมือนเพื่อนจะพบศัตรูแล้วนะคะ เหมือนรู้สึกว่าไม่ต้องไปแล้วทุกคน ก็จะขับรถไปเลยนะคะ ไปคนแรก มาเลยเพื่อนขึ้นมาเลย ยังไม่ขึ้นเหมือนคนแรก งั้นเราไปรับเบอร์1นะ ถ้าเพื่อนจะเดินเองก็แล้วแต่นะ งั้นเดี๋ยวพี่เปิ้ลไม่ขับรถแล้ว เดี๋ยวทำการเอาของ บอทเขาชอบเก็บปืนพกไปอ่ะทุกคนไม่เข้าใจ เจออีกหนึ่ง ไม่ดี
Killing spree.
เข้าหัวเข้าหัว เพื่อนไหนอ่ะ อ๋อมันจะมาจากทางไหนอ่ะ
Killing spree.
ไอ้ท็อป ฆ่าได้10เหลือ10คนมันบ้าหรือเปล่า นี่บั๊กอีกแล้วทุกคน
ไปตรงนั้น
พี่เปิ้ลไม่ชอบเวลาถ่ายคลิปเลยอะแบบ เน็ตมันชอบบั๊กอะ ดูดิเนี่ยมันวาร์ปอีกแล้ว เดี๋ยวพี่เปิ้ลนะคะคือจะทำการเล่นตามนี้ให้จบแล้วก็จะไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเรามาเปิดคลิปนะคะ เนี่ยทุกคนมันวาร์ปอีกแล้ว ใครไม่เชื่อเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะลงคลิปให้ดูนะคะตอนถ่ายคลิปเสร็จนะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะลงให้ดูเลย ว่ามันเป็นจริงนะไม่ได้บั๊กค่ะ ไม่ได้แบบตัดต่อไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ
Killing spree.
บอกเลยคำเดียว ไม่ได้ตัดต่อคลิปแน่นอน ใครไม่เชื่อก็ลองไปดูคลิปได้เลยนะคะ ใครที่เป็นแบบนี้เหมือนกันก็ได้นะคะเพราะว่า พี่เปิ้ลก็เป็นบ่อยไปเลยนะโอ้ยเพื่อน เพื่อนเล่นอะไรทุกคน พี่เปิ้ลทำตามเพื่อนมั่งดีกว่า เพื่อนจะตัดไอ้ดักไอ้แบบเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนมันอ้าวชนะแล้วเหรอ ชนะแบบงงๆได้ที่หนึ่งเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะเจอบอทนะทุกคน
That helped me work up my appetite.
โอ้โหคือแบบค่าเยอะมากกว่าเพื่อนอีกอะทุกคนพี่เปิ้ลนะ
Mukbang time!
เอาทุกคนกดไม่ได้ เอาอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทุกคนพี่เปิ้ลงง แต่พี่เปิ้ลได้ MVP นะ มันจะไม่อัพเลเวลหรอกทุกคน นี่ไงมันจะเป็นอีกแล้วทุกคนมันจะบั๊กตลอดเลยนะ ใครไม่เชื่อดูได้เลยนะเดี๋ยวพี่เปิ้ลทำคลิปนี้จบ พี่เปิ้ลนะคะก็จะทำการลงคลิปเลยนะ ลงคลิปให้ดูนะคะว่ามันเป็นจริงนะคะไม่ได้แกล้งนะคะ
Red hair like the one that you won't find. Show my style, a barrel suicide. I throw bombs, so you better run and hide. You wanna explode, it's something I provide.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
But just know I can also blow a mind.
กดแชร์ เป็นกำลังใจใน
And I'm devoted to the grind.
การทำคลิปต่อไปด้วยนะ
So when you hear booyah, I just want you to know that it's that time.
คะบ๊ายบา ย
Yeah, I talk a